สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว คลิปพีระดา โปกฮา คลิปร้องไปจ่มไปกับแมว คลิปร้องไปจ่มไปกับแมว มาอยู่กับแมวกันพี่น้อง มา มา เฒ่ามานี่ เฒ่ามานี่ เฒ่ามานี่เที่ยว เฒ่า สิมาลองร้องเพลง สิมาลองคลิปจักหน่อย สิได้บ่นี่ ลองร้องเพลง ร้องเพลงกับอันให้แมวฟังพร้อม ร้องไปจ่มไป พี่น้องเอ้ย จ่มไปฟังไป มาเด้อ ยามมื้อคืน ยามหลับยามนอนบ่เฮ็ดหยังดอก มากวนแมว มาร้องเพลงกับแมว มาร้องเพลงกับแมว มาจ่ม มาจ่มกับแมว มาจ่มกับคน มาร้อง มาจ่ม มาร้องเพลงจ่มไปพร้อม เว้ย บุญรอดอยู่ตรงนี้ค่ะ บุญรอด อยากเห็นบุญรอดบ่พี่น้อง บุญรอด โอ้ย โอ้ย อยู่กับแมว อยู่กับแมว มาร้องไปจ่มไป ร้องไปจ่มไป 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 เบิ่งแมวไปพร้อม โอ้ย สิเฮ็ดช่องเนาะ สนับสนุนกันเด้อพี่น้อง มาฟังเพลงจักเพลงบ่ เบิ่งแมวไปพร้อม จ่มไปพร้อม เบิ่งแมวไปพร้อม จ่มไปพร้อม ร้องเพลงไปพร้อม มาเว้าภาษาอีสานเด้อพี่น้องเด้อ บ้านโปกฮาเด้อ ร้องไปจ่มไป จ่มไปร้องไปเด้อพี่น้อง เบิ่งจักคลิป โตยโสดพร้อมคบพร้อมลบกับแฟนเก่าเธอ คันน้องพร้อมหัวใจอ้ายก็พร้อมเสมอ เป็นแฟนน้องเล่นๆ มาร้องเพลงกับแมวพี่น้องนะ จดไว้เด้อ มาร้องเพลงกับแมว จ่มไปร้องไป คลิปเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะ คลิปเฮา คลิปเนาะ สิได้บ่เนาะ สิได้บ่เนาะ สิลองเฮ็ดคลิปเบิ่งเด้อ โตยโสดพร้อมคบพร้อมลบกับแฟนเก่าเธอ คันน้องพร้อมหัวใจอ้ายก็พร้อมเสมอ หากบ่จริงจังคบเล่นๆก็ได้นะเธอ โอ้ย ตกพี่น้องจ๋า มันตกเด้อเมื่อกี้ แอ็กซิเดนต์อีกแล้ว แมวเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ มาอยู่กับแมว มาอยู่กับแมวเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็ร้องไปจ่มไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ร้องไปจ่มไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่กับแมวก็เป็นจั่งซี้แหละ ร้องไปจ่มไป ร้องไปจ่มไป ต้องให้แมวเพิ่นอยู่ที่ของเพิ่นนำ โตยโสดพร้อมคบพร้อมลบกับแฟนเก่าเธอ คันน้องพร้อมหัวใจอ้ายก็ว่างเสมอ หากบ่จริงจังคบเล่นๆก็ได้นะเธอ หากอ้ายได้น้องได้เป็นแฟนน้อง อ้ายสิดูแลเจ้ารับรองบ่ไปไส เคยตั๋วเคยซั่วเคยหลายใจ ก็สิหยุดไว้หม่องนี้ แม้